11 11คุ้มมากค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจ เพราะว่า Shopee เป็นอะไรที่แบบว่ามี flash sale อะไรสนุกสนานมาก
เออ
นะคะ ก็จะได้ราคาที่คุ้มค่า แล้วก็มีเกมโชว์ มีเกมสนุกต่างๆ ก็วันนี้คือแบบมาเล่นแล้วก็มีน้องแบมแบมด้วย สนุกมากค่ะชอบมาก
อ๋อเตรียมตัวยังไงคะ
ค่ะ
เตรียมตัวยังไงคะมีแบมแบม
ก็ต้องเตรียมใช่ เพราะว่าต้องมีแบมแบมก็ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
อ่า
นะคะ ก็ต้องแบบเต็มที่เพื่อน้อง แล้วก็เพื่อไม่ใช่เพื่อทีมนะคะ
อืม
เพื่อน้อง
ต้องยอมแพ้
ไม่แพ้
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ
แพ้ไม่ได้แต่สุดท้ายก็แพ้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ อะไรนะคะ โอเค ก็ เชิญชวนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคือ Shopee ก็จะมีแคมเปญพิเศษอยู่ตลอด แล้วก็ 11 11 ครั้งนี้เป็น big campaign ที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ฝากสำคัญคือนอกจากแคมเปญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ฝากร้านชาเมทไทยแลนด์ Official ใน Shopee ด้วยนะคะ
ใบย่อค่ะ
อ่า
ยนลดเยอะไหมคะ
ลดเยอะสุดๆค่ะ ลดแลกแจกแถม แล้วก็มีไลฟ์กับ Shopee อยู่ตลอดเลยค่ะ
อืม
อืม
อะค่ะ
ค่ะถึงเรื่องที่พวกคุณอยากคุยแล้วแน่นอนเลยค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อยค่ะ
หัวใจหน่อย
ต้องบอกว่าอัปเดตหัวใจใช่ไหมคะ
หัวใจค่ะ
รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
อ่า
ที่ได้เจอพี่ๆนักข่าวทุกคน
อ๋อ
อย่าโฟกัสที่พี่
อย่างก่อนอย่างแบบอย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะก็จะเห็นเชียร์แบบพาแฟนออกรายการต่างๆบ้างเนี่ยมัน
ค่ะ
มีโมเมนต์
เหมือนเปิดมากขึ้นเนาะ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่อาจจะเป็นพี่ๆน้องๆกันด้วย เป็นพี่วูดดี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีรายการอื่นๆนอกเหนือจากนั้นที่พาไปก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วก็คือไปขายของค่ะ
อืม อ่า
<laughs> ไม่ก็ไปแบ่งปัน moment ดีๆ เพราะว่าแบบเหมือนบางทีมีอะไรที่แบบเราคิดว่าเป็น content ที่เหมาะแล้วไปเล่าได้อะไรแบบเนี้ยไปพูดถึงกันได้ก็จะเชิญชวนคุณธนพลเขาไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า คุณธนพลเขามีเขินไหมคะก่อนออกเขามีเขินเขินบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ ก็มีแต่ว่าก็จะมีเตรียมกันไว้ค่ะว่าอันไหนถ้ารู้สึกตอบหรือว่าไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ให้สกิขา
สะกิดขา
อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้เขาเริ่มชินหรือยังคะพี่
เริ่มชินหรือยังก็จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือแบบเหมือนถ้าแบบเหมือนอย่างที่บอกแบบเราอาจจะไม่ได้แบบไป ทุกรายการไปบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขาแบบ จะเขินๆด้วยแหละ
อืม
ก็อาจจะแบบว่าอย่างกรณีพี่วูดดี้อย่างเงี้ยรู้จักกันทั้งคู่ก็ชวนเหมือนไปคุยพี่ๆน้องๆกันอย่างเงี้ยนะคะ
ปกติเขาพูดเก่งไหมอะคะ
อะไรนะคะ
เขาพูดเก่งไหมคะ
พูดเก่งไหม ก็ประมาณนึงประมาณนึงประมาณนึงค่ะ
อืม
อืม
แต่ดูหวานกันมากขึ้นเรื่อย
อืม
ไม่ได้เรียกว่ามากขึ้นเลยสม่ำเสมอแล้วกันค่ะ
อ๋อแสดงหวานอยู่แล้ว
สม่ำเสมอ
อ่า
ใช่ใช่เน้นสม่ำเสมอ
ๆหลายคนจะนึก
อืม
moment เชียร์หวานไม่ค่อยออกเวลาคุยกันเป็นเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ moment พิเศษเราก็ต้องเก็บไว้ให้คนพิเศษค่ะ
เออ เวลาคุยคุยยังไงอะคะ
<laughs> โทษนะคะดิฉันต้องคุยกับคุณเหรอคะเนี่ย
เก็บเสียงนี้ไว้คุยคนเดียวเหรอคะ
เขาต้องคบเป็นคุณธนพลเหรอคะเนี่ย
เออ โหโห
โอ้โห
โอ้แล้ว
โอ้โห
ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
เชียร์ไม่ไหวใช่ไหม
เป็น
เปลี่ยน
คะ
คนเหรอ
คนเปลี่ยนคนคนนี้คนนี้คนนี้
ใจเต้นละคนนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ก็จะมีความน่ารักแหละมีความน่ารักแล้วคือเขาลุกขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะมีความขี้เล่นอะไรเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบ ชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย
ไอโยเงี้ยเหรอ
มีลูกเล่น
ไฮโย
สายแบลไปสายแบลใช่ไหม
แบลกรุบแบลกรุบ
ไม่ใช่ดิฉันนะคะเขานะคะ
อ๋อ
แบบไฮโย แบบขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเสียงสองเสียงสามมากกว่าเรา
หลังๆหลังๆเริ่มจะมากกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะ
อ่า แล้วชอบไหมคะ
อ๋อชอบค่ะ <laughs> ชอบเขา
ชอบเสียงเขา
อ่ะหลายคนก็ลุ้น
<laughs> โทษนะคุณปูมาขนาดนี้คุณจะให้ดิฉันตอบว่าอะไร
อ่ะหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีวี่แวววิวาห์แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะ ให้เวลาเป็นตัวที่ช่วยกำหนดกันไปละกันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคือว่าทั้งเชียร์ด้วยแล้วก็ทั้งเขาด้วยคือมันก็คนสองคนเนาะคือศึกษากันแบบดูแลกันแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อมันก็ต้องใช้เวลาเป็นช่วยเครื่องช่วยด้วยอะค่ะ
จริงๆเริ่มมีพูดคุยกันบ้างไหม
คือถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าโอ๊ยจะ ตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะยัง
จริงๆ sense ผู้หญิงมันเริ่มมีว่าเขาจะขอฉันหรือยังเขาจะขอฉันไหมหรือแบบอะไรมี moment แบบนั้นไหม
ตอนนี้ดิฉันถ้าเซนดิฉันเนี่ยสงสัยดิฉันจะหรือดิฉันต้องขอเขา
เหรอ เขาดูนิ่งไปเหรอ
หยอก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 ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้คือมันทั้งคู่เนี่ยมันเรื่องงานที่ชัดเจนมากๆทั้งคู่เลยอะค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลามันไปอีกสักพักนึงอะไรแบบเนี้ย
กี่ปีดิ
อะไรนะคะ
เดือนสองเดือน
สักพักนึงก็คืออาทิตย์หน้า
อ๋อที่หน้า
เชียร์เอาจริงๆส่วนตัวเราพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวยัง
ไม่ เนี่ย <laughs> เนี่ยถามแบบนี้ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลย
อ่า
คือแบบถ้าถามว่าแบบส่วนตัวพร้อมจะมีครอบครัวเราก็ตอบยากตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเหมือนเรามีชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับการเป็นตัวเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งอาจจะต้องมีครอบครัวขึ้นมาเป็นของตัวเองอย่างนั้นนะคะมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะพูดกันตามตรงค่ะมันก็เลยแบบอ่ะ ทำงานทำงานไปก่อนแล้วกันอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่อะค่ะ
ถาม ถามใหม่อยากแต่งงานไหม
เอาแล้ว
ตอนนี้อยากแต่งงานไหม
โอ้
เออช่วงนี้เขาแต่งกันเยอะเขาขอกันเยอะ
เออเขาแต่งกัน
ว่าเขามีขอมีแต่งมี
เขาขอกันเยอะ
ถ้าเราไม่นึกถึงปัจจัยอื่นๆอ่ะ
อะไรนะเชียร์
เออ
เราอยากไหม
ตัวเราเอาตัวเราอ่ะอายุอานามก็
วางเรื่องงานไว้ก่อน
เดี๋ยวนะอันเนี้ยเหมือนไม่ได้คุยเป็นเอาข่าวแล้วนะอยากรู้เรื่องส่วนตัวแล้วนะ มันเห็นน้องเห็นนุ่งกันมาแต่เด็ก
เอาด้วยเอาด้วย
ใช่ก็เห็นมาแต่อ้อนแต่ออดไง
อะแบบ เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออกใส่ชุดม.ปลายอย่างเงี้ย
เออ
ผมบ๊อบนิดๆอะไร
จนปูนนี้แล้ว
เนี่ย
อยากไหมอยากไหมเออตอนนี้อยาก
คุณ นี้เขาบอกถ้าเชียร์ไม่แต่งไม่ออกจากวงการเนี่ย
<laughs> อยากแต่งไหมเหรอคะ ก็ใช้คำว่าจริงๆก็อยากมีการลงเอยกับการมีชีวิตคู่ที่ดีอะแหละ แต่ถามว่าตอนนี้อยากแต่งเลยไหมก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ พูดจริงๆเพราะว่าดิฉันแบบว่าซีเรียสกับงานมากจริงๆในช่วงนี้ค่ะ
มาเร่งไหมคะ
ไม่มีใครเร่งเลยถ้าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเราคือครอบครัวเขาก็ให้เราตัดสินใจเองอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนๆมีเชียร์มีหนุนมีอะไรอย่างงี้มาแบบ
มีเชียร์มีหนุน
นี่เอาจริงๆจะเชียร์ให้แบบมีแฟนยังยากเลยเชียร์ <laughs> คือแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบแต่งหรือว่าอยากที่จะแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดสินเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
อุ้ยตายแล้วเชียร์ไม่ขึ้นหงอยเลยอ่ะ
หงอย
หงอยเลยอ่ะ
คิดไม่ออก คิดไม่ออก
เออไปไม่เป็นเลยอ่ะ
ถ้าอยากพูดอะไรพูด <laughs> ไม่ถาม
นี่
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นอย่าถาม
รู้เลยว่าอยากจะถามแล้วธีมอะไรคิดว่ายังไงอะไรเงี้ย
คิดไว้ในหัวไหมว่ามี
อุ้ยหงอยเลยจบเลย
จะใส่กี่ชุดอย่างเงี้ย
แต่
เออ
สำหรับเราเราคิดไหมว่าเขาจะมี
ตัดจบ
moment ที่แบบมากล้าคุกขอเอ้ยคุกเข่า
เออเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ขอเราแต่งงานอะไรเงี้ยเขาจะมี
ขอ
moment นั้นไหม
โอ้เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆ
มี ถ้าเขามีเสียงสองเสียงสามเราก็น่าจะมีแหละ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามเขานะต้องไปถามเขาค่ะต้องไปถามเขา
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งตัว standby ตลอดไหมล่ะ
สวยตลอด
เวลาเจอ
ต้องพร้อมอะไรพร้อมหน้าพร้อมตลอดไหม
เออเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าชุดอะไรต้องพร้อมตลอดไหม
อย่าง
หน้าพร้อมผมพร้อมเหรอ
เชียร์ เออ
เออทุกวันนี้ยังยืมเสื้อบอลใส่กันอยู่เลยอ่ะ เออนึกสภาพหน้าพร้อมผมพร้อมแบบไม่ออกเหมือนกันนะ
ต้องเตรียมแสกไว้ในรถอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้วดิฉันชอบสายตาพวกคุณตอนนี้จังเลย เออค่ะ
อ่ะคราวนี้ขอถามนิดนึงค่ะล่าสุดเนาะมีการ
ค่ะ
birthday พี่แอนซีเรียมไปด้วยเป็นยังไงคะสำหรับคู่จิ้นของเราด้วยตรงนี้
ค่ะ อ๋อก็อันนี้ก็คือแบบว่าแฟนๆเขาก็จะคิดถึง moment แบบเชียร์กับพี่แอนอะไรแบบนี้แล้วแบบพอดีเพิ่งล่าสุดจะเป็นแบบวันเกิดพี่แอนเขาด้วยอะค่ะแล้วว่าแบบเราไม่ได้มีโอกาสได้ happy birthday ตรงๆเลยแบบนี้ก็เลยแบบว่าชวนพี่แอนมาทำอะไรหน่อยแล้วก็แบบว่าเป็น moment พิเศษเซอร์ไพรส์ให้หน่อยอะไรแบบนี้ย้อนหลังให้พี่แอนค่ะ
เห็นติดทวิตเตอร์เห็นติดเทรนด์
โอ้ใช่เราก็ตกใจมันเลยว่าแบบโอ้เชื่อว่าแฟนๆคงคิดถึงจริงๆอะค่ะเพราะว่าเหมือนจริงๆจากตอนซีรีส์จบไปตอนนั้นจนตอนนี้คือแบบเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอพี่แอนบ่อยอย่างเงี้ยพอแบบมี moment อะไรหน่อยก็เหมือนแฟนๆเขาก็แบบดีใจแหละดีใจแหละได้แบบไปกินข้าวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเขารู้สึกแบบอยากเห็นนะกินข้าวด้วยกันแบบหรือแบบ birthday กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะยัง support กันอยู่เลย
มีให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ของขวัญนะคะ เป็นความรักที่มีต่อพี่แอนตลอดไปค่ะ
โอเคเนาะ
นะคะ
โอเค
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไหมดูเสร็จ
insert วิดีโอกันค่ะ
เราต้องแต่งแล้วอายุเราเยอะแล้ว
ทำงานก่อนโปรเจกต์เยอะไปหมดเลย